สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน can gmm Tv ตอนนี้วันนี้ก็มาอยู่กับคุณนาย แต่เขามาเล่นเครื่องผมแทนนะ ขอเสียงคุณนายหน่อยครับ
บอกว่า
อย่าพูดคำหยาบคายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ <laughs> พอพอพอ
เอาก็คุณสอบเสียงผมไม่ได้
อันนั้นคนละเสียงครับ เราก็ไม่อยู่ในเกมเลยครับ
เกม
พอครับพอครับ
นะครับ
เวทแลนด์นะครับ เขาก็จะมีเสียงเด็กน้อยเงี้ยเงี้ยอยู่ข้างๆเรื่องไม่ใช่ข้างๆ ประมาณสัก100 เมตรนะครับ
มันถึงแล้วมั้งวันนี้กิโลหนึ่งไม่ยังไม่ได้
มาครับ มาฉันเลือกตัวเลยนะครับ
ฟิงกันนะครับ
เอาอ่ะผมเลือกตัวไม่เอาคุณเล่นเลยคุณได้ไหมอ่ะ
ไม่ผมต้องเป็นสีชมพูแล้ว
คุณอยากเอา
นี่ครับเรา
ด่านนี้เราจะมาสามัคคีกันนะครับ
ได้ครับ
มา มันฟุ้งฟิ้งเกินครับผมเลยอยากเล่น
ต้องสามัคคี
สามัคคีครับ สามัคคีครับ มาผมเปิดให้แล้ว
ขอบคุณครับเอาไป
เฮ้ย
ผมไปเลย
เกิดอะไรขึ้น
เอาผมเปิด
เกิดอะไรขึ้น ไม่นะฉันแพ้แล้ว สามัคคีมากครับ รู้จักให้สอนสามัคคีเนี่ย ก็ต้องมีคำเตือนหน่อยครับ ก็จะมีคำหยาบคาย นั่นก็คืออุจจาระ หลอกเลย
ผมอยากขายเลย
ครับมาทำมาแข่งรถกันนะครับ ซึ่งด่านสั้นๆ ไม่เอาดีกว่า ด่านนี้ดีกว่า เห็นว่ามีตัวเยอะ มา
เยอะหน่อยเฮ้ยทำไมเลเซอร์มาเลยวะ
นะเดี๋ยวเรามีกับดักนะครับ เดี๋ยวดูเขาจะตายหรือเปล่า
แต่จะเป็นผมไม่สี่เหลี่ยมมันไง
มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เดี๋ยวดูครับ เราจะให้เขาไปก่อนนะครับ
ไปแล้ว
bye bye เนี่ยแหละกับดักผม มาดูภาพช้ากันให้ชัดนะครับ เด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 มาดูภาพช้ากันชัดๆนะครับภาพช้าเลยนะครับ เนี่ยออกมาแล้วครับ ตัวผมเริ่มออกมาแล้วมาแล้ว ดูชัดๆนะครับเบลหาภายในพริบตาครับ ก็ต้องเอาใหม่นะครับ ซึ่งเขาโดนกับดักของเกมนี้ไปครับ เอามาด่านนี้ได้ไง อ๋อ คุณเปิดทางให้ผมก่อน ไม่งั้นคุณจะไม่เปิดทางให้ผม ผมสุดยอดแล้วตอนนี้
ขอนอนอยู่บนหัวใจ
ไม่แล้วขอบคุณครับ
ผมว่าเดี๋ยวไม่ไปเปิดในกูแน่นอน
ขอบคุณครับ เอาไว้เลยครับ ขอโทษ
ว่าแล้ว
ขอโทษครับ บ๊ายบาย คุณก็ได้จบเพียงแค่นี้นะครับไอ้หลอกเล่นยังไม่จบหรอก
มันรู้สึกแม่งเหมือนล้างแค้นยังไม่รู้
ผมไม่ได้รักแค้น
ล้างแค้นละ
ผมขอโทษแต่แค้นรักกันสิครับ อ๋อไม่มีตังค์ มาครับเอาด่านไหนดีด่าน นี้ใช่ไหมครับ มา เขาเรียกว่า
ทำไมผมต้องเป็นสีชมพูเลย
ก็คุณเลือกเองอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่ ดูตัวผม
เฮ้ยทำไมกูมีอะไรข้างบนหัวด้วย
ผมนี่แปลกกว่าคุณอีก
เฮ้ย มาติดอะไรวะ
มาดูภาพช้าในการตัวประหลาดนะครับน่ะผมทำไมประหลาดก่อนเพื่อนเลย คุณเขาประหลาดละ ผมมีสิทธิ์แต่ทำไมผมมี3ตัว
ก็คุณไม่รับลูกน้องเมื่อกี้ครับมันสารเลวครับ
อ๋อลืมไป
ข้างล่างมันคืออะไรครับ
ผมงั้นผมขอ งั้นผมลองขอครับ เอาไม่ทัน
What's up there to the farm E I E I O
อีบ้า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 ชนะอีกแล้ว และเรามาอยู่ในเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ นั่นเป็นเกมที่นับถือว่าผมไม่อยากเล่นเลย ซึ่งเพื่อนเขาชอบมาก อะไรติดเขาครับ
ไม่เสียครับ
อ๋อไม่เสียหรือ แต่ถ้าคุณตอบดีๆคุณก็ผมว่าคุณจะตอบว่าไอ้นั่นนะครับ
ว่าอะไรครับ
ไม่รู้ดิ
สเลดติดคอครับ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะสเลด
มานะครับเราก็มาอยู่ในครั้งตาเดียวนะครับ เราก็จะปิดรายการแล้วมาครับ
รู้แล้วเกมอะไรครับ ผมขอ เดี๋ยวทำไมมันให้เราอย่างนั้น คุณให้ผมอย่างนี้โอ้เดททัวสโอ้อาวุธโปรดผมเลยเยี่ยมครับ
มาเลยครับ โอ้โห นี่คืออาวุธที่สั้นและโหดนะครับ
มาเลยครับนัดเดียวเดียวเฮ้ยเฮ้ยไม
อ้าวได้ปืนเฉย นัดเดียว
่ อย่าเอาปืนนี่ไป เอ้ยเกือบโอ้มันเอาปืนขี้โกงเฮกช็อตได้เออจ้าเดาเอามือแหละ แหลกเลยครับคุณ
เราสปินเบบี้ไล่เลย
เล่นเกมอะไรครับเนี่ยคนแหลกเลยบวกกับแหลกได้โดนดิโอ้โหเฮกช็อต
โดนดิครับ
เดดลิงเจอร์เราเดดลิงเจอร์ เดดลิงเจอร์โอ้โหเล่นเป็นทีมฟอร์เทสเลยเอามาดิ
เอาหัวโม โอ้
มาดิเอามาดิ
เขาบ้าเขาค่อนข้างบ้าทีมโฟโต้
มาดิ อะไรวะทีมโฟร์เติร์ดครับ
อีโอเต ก็ต้อง
ขนาดอาวุธโคตรสั้นนะฮะ
ขอ จบรายการเพียงอีก10 ปีข้างหน้านะครับ และจะได้ปิดไหมเนี่ย อย่าเป่า
ไม่ต้องปิดดีกว่าครับเกรงใจครับ